เพราะว่าไก่อยู่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันเป็นผีต้องลองเปิดแผ่นป้ายดูคุณจอนมีลองเปิดดูสิครับ
보시면 알아서
นี่เปิดแผ่นป้ายเลยครับ
판대를 열어봐.
ดูโจทย์ตัวเองจะได้รู้นี่เปิดมานี่ไงปอบหยิบ ผีปอบกับผีตะกะใกล้กันนิดเดียว อันนี้ผีปอบต้องกินไก่ผีปอบกินไก่ <laughs> ส่วนนี้ คุณเฮลินเป็นแม่มด
Wait,
วิช yeah มีไม้กวาดไม่มี
wait.
เพราะว่าทีมงานเอาไปกวาดอยู่
어,
ครับ โอเคเราเอามาไม่ได้
It's okay.
พร้อมไหม4 คน คนแรกครับผู้ชายครับเชิญเลยครับ สุดทางเลยครับ ไปเป็นมัมมี่ครับ นะฮะคนที่สองครับมาเลยครับ อ๋อ นะฮะ ผมชอบมัมมี่นี่ คุณเยอึนกำลังทำอะไรครับ
예은 씨 뭐 하고 계시나요?
อ๋อ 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 อ๋อ
이렇게 앉아있어요.
งงเฮ้ย สอนต้องสอนบอกนิดนึง
섹시한 포즈 가르 쳐.
ต้องสอนยังไง ต้องสอนครับ ต้องกระโดดก่อนต้องกระโดดโดด คุณซอนมีครับคุณซอนมีต้องเสร็จแล้วปอบหยิบปอบหยิบ
선 미 씨, 선미 씨, 끝나 셨어요? 끝나셨어요?
ปอบหยิบ
ยังไม่รู้ว่าจะต่อท่ายังไงดี
ปอบหยิบมีท่าอย่างนี้ครับคุณซอนมีครับหยิบ อะไรอะ อะไรกันนะต้องกินไก่นะต้องกินไก่ อะ แล้วเซ็กซี่ยังไงเซ็กซี่ยังไง โอเคโอ้แม่มดก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ
끝나는 것 같아요.
คุณเฮลินครับต้องสอน pose ด้วยสอน pose ด้วย
포즈 가르쳐 주셔야 돼요.
สอน pose ให้เซ็กซี่ด้วยนะฮะ ยังไงฮะ เอาละทุกคน ผมว่าตอนนี้มัมมี่รู้สึกหนักใจสุดเลย มัมมี่ยังไม่เสร็จเลยนะฮะ
미라가 아직 안 끝난 것 같은데.
คนอื่นเขาเสร็จกันหมดแล้ว
예은 씨 아직 안 끝났는데.
ผม มัมมี่ยังไม่เสร็จ ผมโอเค เรียนเสร็จแล้วครับ
예은 씨 끝났어요?
ต้องสอน pose ด้วยนะสอน pose ด้วยนะ เหมือนคนหัวแตกไม่ไหวพี่ เหมือนคนหัวแตกเลย ต้องสอน pose เซ็กซี่ด้วยครับ โอเคเซ็กซี่ยังไง เออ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  เออ เออ ต้องทำคุณเป็นทีมเขานะต้องทำนะ ยังไงแล้วมาดิลองดูดิเอาสิเอาสิเอาสิ เหมือนคนเป็นเกาปวดเข่าอ่ะ เซ็กซี่หน่อยดิเซ็กซี่หน่อย บิดหน่อยบิดหน่อย เอา ทุกทีมพร้อมแล้วนะ
네.
เพราะฉะนั้นเราไม่เสียเวลานะครับเรามาดูทีมแรก ทีมแรกทุกคนจับจ้องมาเลยนะฮะ พร้อม ทั้ง แม่ทีมและลูกทีมต้องโพสพร้อมกัน
같이 취해주셔야 돼요.
ตกลงแล้วนะท่าไหนนะ1 2 3โอเค โอเคผ่านไปสำหรับทีมแรกใครชอบทีมแรกส่งเสียงกรี๊ดหน่อยครับ โอเค ทีม คุณยูบินคุณตกลงมาแล้วนะท่าไหนอะไรของคุณอ่ะนะโอเคพร้อม ห้า 4 เซต อ๋อโอเคโอเค แหม ตำรวจน่ากลัวจังเลย ผมหนักใจทีมนี้สุดแล้ว ผมบอกเลย เพราะว่าคุณกำลังหาไก่ไม่รู้คุณจะมีพร้อมไหมฮะ อ่ะ ห้า 4 เซต โอ้ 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 เดี๋ยว ผมสงสัยมาก ตอนเมื่อกี้ยืนที่ทีมเขาเหมือนเขาตกลงกันแค่ว่ากัดไก่ และเขาไปคุยกันตอนไหนวะ คุยภาษาอะไรกันนะ มีการคุกเข่าลงไปด้วย คุณเฮลิมครับคุณต้องไม่ยอมนะครับ คุณต้องไม่ยอมนะครับ
혜림 씨 지면 안 돼요.
คุณต้องไม่ยอมทีมนี้ พร้อ
지면 안 돼요. 지면 안 돼요.
ม ห้า 4 เซต โอ้ ผมเข้าใจแล้ว เป็นแม่มดที่กำลังขี่ไม้กวาดเข้าซอยหมู่บ้าน แล้วมีลูกระนาดเยอะมันเลย เด้งนิดหนึ่งทางมันก็เรียบเอ้าใครชอบทีมแรกส่งเสียงดัง ทีมที่สอง ทีมที่สาม โอ้ และทีมสุดท้าย บอกได้คำเดียวครับว่าตัดสินใจยากมากเพราะฉะนั้น เราให้ถ่ายรูปโพลารอยด์ทั้ง4คนเลยดีไหม
어려우니까 네 분 다 폴라로이드를 같이 찍는 걸로.
อ่ะ
네, 네 분.
เริ่มที่คู่แรกเลยอ่ะฝั่งนี้เลยนะฮะ
저는 이쪽부터
ถ่ายรูปคู่
폴라로이드.
เพราะว่าถือว่าทุกคนเต็มที่ในการโพสต์ผมเชื่อว่าคุณพี่ผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะแบบแอนแล้ว แต่ถ้าเราปวดเข่าเป็นเกาไปหน่อย นะครับผมเลยให้รูปคู่กันไป นะฮะ คนที่สองนะครับ โอ้ เป็นผีจีนที่คนอื่นอิจฉามาก ไหนขอเสียงตัวอิจฉาหน่อยสิ <laughs> อู้ เป็นเรื่องปกติเนอะเพราะว่านางเอกพระเอกเขาจะมีน้อย แต่ว่าตัวอิจฉาจะเยอะเสมอ นะฮะอ่ะครบไหมครับโอ้มีลายเซ็นด้วยอ่ะ โอ้มีลายเซ็นด้วยอ่ะ นะฮะ โอเค ผู้โชคดีนะฮะรับรูปแล้วลงได้เอ้ยคุยภาษาอะไรกันเหรอ คุยภาษาอะไรกันเหรอครับ
네, 혜림 씨 무슨 언어로 얘기하고 있으신가요?
อ๋อ คุย
คุณเอริมตอบว่าภาษาอังกฤษค่ะ
โยโมโยโม เหรอฮะ Good
เขาบอกว่าสำเนียงดีมากเลยนะคะ
ไอโยโมโยโมเลยนะสำเนียงดีมากเลยนะครับโอเคพร้อมแล้วปรบมือให้ผู้โชคดีหน่อยแล้ว โอเคนะครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้2สมาชิกจาก Wonder Girl นะครับ